สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าวรีก็จะมาเริ่มทำรั้วแล้วนะคะ รั้วที่สวนนะคะ กำลังขุดเสาเอกค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ป้าวรีก็ยกเสาเอก ได้มาสองเสานะคะ ป้าวรีก็จะค่อยๆทำไปเนาะ ป้าวรีทำได้ มาถึงนี่แล้วค่ะ ป้าวรีปิดเสียง เพราะว่า ใน บี เอ็น คิว เนี่ยเขาเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์นะคะ ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนค่ะ คุณลุงบอกว่าจะไปสวนด้วย ปกติไม่ไปนะคะ
You know that, did that car let you out? Yeah?
ฮะ
Did that car let you out, the white one?
เย่ มาถึงแล้วค่ะ พอดีให้คุณลุงเอาดินมาให้ด้วยค่ะ ป้าวรีซื้อดิน เอ่อมาปลูกกระถางนะคะ ก็เลยให้แก ยกมาให้ค่ะ มันหนักนะเนี่ย ป้าวรีก็เก็บไว้ปลูกพริก เอ่อ แล้วก็ เอ่อ ปลูก มะเขือเทศค่ะ เนี่ย พวกนี้เราปลูกใส่กระถางนะคะ เอาออกไปข้างนอกไม่ได้นะคะ เนี่ยได้พริกไทยมาค่ะ เขาบอกว่า เอ่อ chili pepper Thai dragon นะคะเพื่อนนี่ ป้าวรีจะลองปลูกดูค่ะ แค่หนึ่งปอนด์ห้าสิบเอง ต้นหนึ่งนะ บีทรูทของป้าวรีก็โตแล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางให้ค่ะ เพราะว่า รากเขาทะลุแล้วค่ะ ติง
Hello everybody. Welcome to Wari's Allotment.
<laughs> คุณลุง มาแยกผักก่อนนะคะ ป้าวารีแยกไอ้ กระหล่ำหัวใจ ที่เพาะด้วยเมล็ดนะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ยังเหลืออีกสามต้น รออากาศเย็นๆก่อน ค่อยออกไปทำ รั้ว นี่ พริกไทยเนี่ย แยกออกมาแล้วค่ะ นี่นะ พริกไทย ที่ บี แอนด์ คิว นี่มีทุกอย่างเลยเนาะ นี่ค่ะ โอ้ พริกนี้ ไม่ต้อง ไม่ต้องเด็ดยอดแล้วมั้งเนี่ย ดู ข้างๆอ่ะ แตกออกมาเยอะเลยค่ะ เขา เขาไม่ได้ว่าโตไปชะโลดไปอย่างนี้เลยนะ แตกเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหม แตกแขนงออกมาเยอะเลย อันนี้ก็มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศพลัมอ่ะ คุณลุงชอบค่ะ เนี่ยมะเขือเทศพลัมนะคะ เนี่ย นี่นะคะ เปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่ ลองปลูกในกรีนเฮาส์ดูค่ะ มะเขือเทศนะ ป้าวารีปลูกมาหลายปีแล้วค่ะ ไม่เคยทันได้เก็บกินสักทีหนึ่งเลย หนาวมา แต่ปีนี้ป้าวารีก็จะปลูกแค่ ต้นเดียว แล้วก็จะใส่กระถางไว้ในกรีนเฮาส์นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าหนาวมาในนี้เขาก็ยังอุ่นมากนะ แล้วก็จะบำรุงเข้าไป คอยดูซิว่ามันจะได้กินไหมปีนี้ อันนี้ป้าวารีจะใส่รองก้นนะคะ จะย้ายไอ้กระหล่ำหัวใจเนี่ย จะใส่ ปุ๋ย ปุ๋ยกระดูกปลาค่ะ รองนิดเดียวค่ะ เพราะว่าเขายังเบบีอยู่นะ จะใส่เยอะค่ะ นี่ ใส่นิดเดียวแค่นี้พอ ลุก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 ลงไปค่ะ ลุกลงไป แบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวป้าวารีก็จะเอาออกมา แบบนี้นะคะ ดันตูดนะคะ เนี่ยดันตูดมัน กลึก นี่มันก็ออกมา อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป วางตำแหน่ง ดีๆ นี่อย่างนี้นะคะ นี่ ใส่ดินลงไป เนี่ยป้าวารีต้องรีบวิ่งมานะคะ ตอนเช้าอ่ะมาเปิด อ่ามาเปิดประตูไว้อย่างนี้ เพราะว่ามันจะร้อนมากเลยนะ ตอนกลางวันน่ะ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่าพอเจอแดดกระทบมาเนี่ยข้างในนี่อบลงไปเลย ป้าวารีกำลังจะไปเย็บเป็นตะข่ายนะคะ เป็นประตูเนี่ย เป็นประตูนี่แหละ ป้าวารีมีมันเป็นผ้าพลาสติกนะคะ เดี๋ยวป้าวารีจะแยกไปเรื่อยๆจนเสร็จค่ะ นี่ค่ะ แยกเสร็จแล้ว นี่ อันนี้บวบฝรั่งค่ะ เพื่อนเพื่อนของป้าวารีเอามาให้สองต้น จริงๆแล้วต้นนี้เขาขายาวเบื่อยเลยนะคะ เพื่อนเอามาให้เนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเธอเลี้ยงรอดก็เลี้ยงไปเถอะ เพราะว่า ขามันยาวเบื่อยเลย ป้าวารีก็มาเปลี่ยนกระถางให้คอเขาสั้นนะคะ ใส่ลงไปให้ลึกๆนะ นี่ค่ะเพื่อนค่ะ นี่ ใส่ไปแบบนี้ แล้วเราก็รดน้ำค่ะ รดข้างๆ เสร็จแล้ว เพื่อน มาดูป้าวารีตอกเสาเข็มค่ะ ทำรั้ว เพื่อนดูค้อนตุ้มเลย ป้าวารีจะตอกเสาเข็มแล้ว โอ้ โอ้ยกว่าจะเสร็จได้เนาะ เนี่ยค่ะ ป้าวารีซื้อมาจากเมืองไทยนะเนี่ย ทำแค่ว่าป้องกัน ไอ้กระต่าย กระต่ายเยอะค่ะ ตอนนี้มันยังไม่ออกมาค่ะ เดี๋ยวไปดูนะ พอฝนตกมาชุกๆอ่ะ ออกมาเพียบเลย กระต่ายป่านะ ไม่ใช่กระต่ายเลี้ยงนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะเพื่อน ป้าวารีอยากจะใส่ลวดนะคะ มันจะได้แข็งแรงเนาะ เสร็จแล้วค่ะ รั้วป้าวารีเสร็จแล้วนี่ประตูค่ะ ตอกตะปูตรงนี้ ล่อมือตัวเองสักเขียวเลย กระต่ายมันคงปีนไม่ถึงเนาะ มันคงปีนไปไม่ได้ค่ะ นี่ป้าวารีก็ทำประตูตรงนี้นะคะ แล้วไอ้ตรงนี้อ่ะ เอ่อคิดว่า คิดว่าเอามาถึงแล้วนะ นี่ยังขาด ยังขาดตรงนี้หน่อยนึง ก็เลยต้องเอาเชือกมามัดอย่างนี้ เดี๋ยวป้าวรีจะเอาเชือกดีๆมามามัดค่ะ มันไม่สวยเหมือนผู้ชายทำนะ แต่ก็ เนาะไปนู่นเลยนะคะ อันนี้มุมข้างหน้านะคะ ข้างหน้าโพลิทาโนตรงนี้ เดี๋ยวป้าวรีจะพาไปดูฝั่งนู้นนะทุกมุมเลยนะอ่ะไปดูมุมข้างหลังค่ะ อันนี้คือมุมข้างหลังนะคะ นี่ประมาณนี้นะ อันนี้ตรงเฉียงเฉียงค่ะ อันนี้คือทางออกไปบ้านนะ นี่ค่ะเพื่อนคะ จบสมบูรณ์แบบ ดูรวมๆนะคะเพื่อน ไม่สวยแต่ภูมิใจมากเลย ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ